ที่ตาหนูแดงไม่ใช่เพราะว่าหนูร้องไห้นะคะ พอดีว่ากินน้ำเก๊กฮวยประมาณ 4-5 แก้ว ก่อนที่จะขึ้นเวที เชียร์ทุกคนทุกนางงามอะไม่ว่าจะเป็นใครคือเขาแบบเป็นคนที่ ไม่ลำเอียงน่ารักมากหนูชอบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้จะร้องไห้ไม่ร้องแล้วน่ะ ขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะ ที่สร้างเวทีแห่ง อันเกียรติ Is that how you say it? เวทีแห่งอันเกียรติคนอันเกียรติ yes sorry ที่ตาหนูแดงไม่ใช่เพราะว่าหนูร้องไห้นะคะ พอดีว่ากินน้ำเก๊กฮวยประมาณ 4-5 แก้ว ก่อนที่จะขึ้นเวที หนูจะพยายามพูดสั้นๆเพราะว่าหนูก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าใครจะเป็น Miss Grand Thailand 2024 เช่นกัน ก็อย่างแรกนะคะ อยากจะขอบคุณทางแฟนคลับ ทางทุกๆคนที่มาสนับสนุน Miss Grand Thailand ตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปีนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีพวกคุณอ่ะ ก็จะไม่มีพวกหนู หนูดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่หนู <laughs> ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยที่ Miss Grand สามารถที่จะเป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยและของโลกในเวลาเพียงแค่10กว่าปีนิดๆแล้วเนาะ <laughs> 12 ปีใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆ ดีใจมากๆที่ทุกคนได้เจอเทียในอีกฉบับหนึ่งด้วย เพราะว่าหลายคนอาจจะติดตามเทียมาตั้งแต่ The Face แล้วก็ได้เห็นเทียมาประกวดเป็นนางงามเป็นครั้งแรก รู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็อาจจะแบบ กลายเป็นคนไบโพล่าไปแล้ว เพราะว่าการไลฟ์สดขายของก็คือเป็นอะไรที่ต้องสู้ชีวิตสุดๆอะค่ะ อยากจะขอบคุณ อยากจะขอบคุณทีมภูเก็ตนะคะ พี่กบพี่คิม พี่เบียร์ ที่คอยสนับสนุนพวกหนู ไม่ว่าจะแค่นางงามจากทีมภูเก็ตแต่ว่าพี่คิมพี่กบพี่ปอพี่เบียร์เนี่ยก็คือเชียร์ทุกคนทุกนางงามอะไม่ว่าจะเป็นใครคือเขาแบบเป็นคนที่ ไม่ลำเอียงน่ารักมากหนูชอบ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้จะร้องไห้ไม่ร้องแล้วน่ะ เกิน 30 วิยัง ยังไง ต่อโอเค ขอบคุณพี่อิงฟ้าด้วยนะคะสำคัญมากๆที่เปลี่ยนบริบท นางงามวงการนางงามที่ทำให้การเป็นนางงามสนุกมากขึ้นทำให้มันเป็นเวทีที่ entertain แล้วก็วงการที่แบบน่าสนใจมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดพี่อิงฟ้าไม่ได้มาปีนั้นหนูก็คงไม่ได้มาประกวดด้วยซ้ำ ไปเรื่อยแล้ว ก็ขอบคุณ บอสด้วย ขอบคุณบอส ขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะ ที่สร้างเวทีแห่ง อันเกียรติ Is that how you say it? เวทีแห่งอันเกียรติอันเกียรติ Yeah, sorry. Thank you นะคะบอสวัสที่สร้างเวทีนี้เพราะว่ามันเป็นเวทีที่สนุกมากๆ แล้วก็มันสามารถทำให้ผู้หญิงดึงศักยภาพออกมา เราสามารถที่จะเป็น character ของเราได้อย่างเต็มที่ เพราะว่า อุ้ยไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวดราม่าเยอะ Oh my god จบตรงนี้พอ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน Thank you guys so much for coming and joining and ขอให้ทุกคนรักพวกเราสนับสนุนเรา และเอ็นดูพวกหนูตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ